สถานที่ดีๆ สถานที่สำหรับการเรียนรู้ มัดรวมเอาไว้ที่นี่แล้วค่ะ ชุมชนบ้านพรผู้สร้าง วิสาหกิจเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว ชุมชนบ้านพรผู้สร้าง เป็นพื้นที่สีขาวที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย มาเรียนรู้และเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับชุมชนบ้านพรผู้สร้างกันดีกว่าค่ะ วันนี้เรานำภาพบรรยากาศของน้องๆนักเรียน จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้าง ก็มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องๆเดินทางมาถึงแล้วก็เชิญเข้าด้านในกันเลยนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้างเรามีบุคลากร ทั้งวิทยากร พี่เลี้ยงคอยดูแล และแนะนำน้องๆอยู่ค่ะ ซึ่งกิจกรรมแรกที่เราจะไปทำกันวันนี้ นั่นก็คือกิจกรรมการดู ดม ชม และสัมผัส กับพืชผักไร้สารภายในสวนบ้านพรผู้สร้าง น้องๆจะได้ชมผักสวยๆภายในสวน และยังได้ชิมผักต่างๆที่เราปลูกเอาไว้ ซึ่งผักที่ปลูกเอาไว้ทั้งหมดนี้ ปลูกแบบอินทรีย์ไร้สาร สามารถเด็ดทานได้สดๆจากต้นเลยค่ะ ชมและชิมพืชผักกันไปพอสมควรแล้ว เราไปกันต่อที่จุดชมกระต่ายและสัตว์ต่างๆ ภายในสวนของบ้านพรผู้สร้างกันนะคะ ที่นี่เรามีทั้งกระต่าย กระรอก นก หนูแกสบี้ หนูขวัญ และไก่ขนทวนน่ารักน่ารัก ให้น้องๆได้ป้อนอาหารและสัมผัสกับขนนุ่มๆของน้องๆได้ค่ะ นอกจากสัตว์เล็กๆที่อยู่ในโซนนี้ เราก็ยังมีโซนสัตว์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างน้องแพะด้วยนะคะ น้องๆก็สามารถให้อาหารแพะและป้อนนมน้องแพะตัวน้อยกันได้ค่ะ ให้อาหารและป้อนนมน้องแพะเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อ ไปยังฐานการเรียนรู้การเลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่อารมณ์ดี เพื่อไปให้อาหารน้องไก่กันนะคะ น้องไก่ของบ้านพรผู้สร้าง เป็นไก่ไข่ที่อารมณ์ดี เชื่องมากๆ ยอมให้จับยอมให้อุ้มด้วยล่ะค่ะ นอกจากนั้นน้องๆยังจะได้เรียนรู้ และสัมผัสความต่างของไข่เป็ดกับไข่ไก่ด้วยนะคะ เสร็จภารกิจการเที่ยวชมสวนแล้วเราไปล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วมารับประทานอาหารว่างกันดีกว่าค่ะ อาหารว่างของเราในวันนี้ นั่นก็คือวอฟเฟิลราดช็อกโกแลต และทานคู่กันน้ำเก๊กฮวยไร้สารที่เราปลูกกันเอาไว้ภายในสวนค่ะ เมนูในวันนี้น้องๆถูกใจกันมากๆเลยนะคะ ทานกันหมดไม่มีเหลือเลยละค่ะ แถมยังทำหน้าฟินๆ น่ารักน่ารักให้พี่ๆได้ชื่นใจกันด้วยนะคะ หลังจากที่น้องๆรับประทานอาหารว่างกันจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะพาน้องๆไปยังฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเอง ซึ่งเป็นฐานกิจกรรมที่น้องๆจะสามารถล้างถ้วยจานและภาชนะของตนเอง เพื่อฝึกความรับผิดชอบ และให้น้องๆได้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ค่ะ ล้างภาชนะเสร็จแล้วเราไปต่อกันกับกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ กิจกรรมต่อไปของน้องๆนั่นก็คือกิจกรรมการทำบัวลอยจากสีธรรมชาติ ซึ่งวันนี้เราจะมีสีเขียวจากใบเตย สีฟ้าจากดอกอัญชัน และสีแดงจากใบผักโขมแดงค่ะ เราจะแบ่งน้องๆออกเป็นกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูแล อย่างน้อยกลุ่มละหนึ่งคนค่ะ ส่วนการทำก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่ผสมส่วนผสมต่างๆ ที่พี่ๆเตรียมเอาไว้ให้ เริ่มต้นโดยการนวดแป้งกับน้ำสีธรรมชาติที่พี่ๆเตรียมให้ นวดเสร็จจนได้ที่ก็นำมาปั้นลูกค่ะ ปั้นเป็นลูกเล็กๆน่ารักน่ารักเวลาเอาไปต้มจะได้ทานกันง่ายๆนะคะ ใช้เวลาปั้นไม่นานมาก น้องๆก็เริ่มปั้นกันจนคล่องมือ ปั้นกันกลุกกลมกลิกน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ปั้นเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ภายในภาชนะ เพื่อเตรียมเอาไปต้มกันนะคะ การที่เราฝึกให้น้องๆได้เรียนรู้และหัดทำขนมไทย ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยเสริมพัฒนาให้กับเด็กๆได้เรียนรู้และได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ การทำบัวลอยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากจะแนะนำให้แม่ๆทางบ้านได้ทำกิจกรรมร่วมกับลูกๆ ใช้เวลาร่วมกันและสร้างช่วงเวลาดีๆให้กับเด็กๆนะคะ หลังจากปั้นลูกกันเสร็จจนเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะนำมาต้มในน้ำกะทิค่ะ รอให้น้ำกะทิเดือด แล้วทยอยใส่เม็ดบัวลอยลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างอันตราย ต้องค่อยๆทำ ค่อยๆสอนกันไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่ใส่บัวลอยไปจนหมดแล้ว เราก็จะทำการต้มต่อจนกว่าเม็ดบัวลอยของเราจะลอยขึ้นมา เมื่อลอยขึ้นมาแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล เติมหัวกะทิข้นๆไปปิดท้าย เพียงเท่านี้ก็ได้บัวลอยอร่อยๆ เอาไว้ทานกันแล้วค่ะ นอกจากบัวลอยแล้ว วันนี้เรายังมีอาหารเที่ยงไว้ต้อนรับน้องๆด้วยนะคะ มื้อนี้เป็นข้าวผัดไข่ ทานคู่กัน ลูกชิ้นปลาแฟนซี ผักและน้ำซุปนะคะ รสชาติกลมกล่อม เหมาะสำหรับน้องๆวัยนี้มากๆ เด็กๆทานกันจนหมดจานเลยค่ะ หลังจากทานเสร็จแล้วพี่ๆก็จะพาน้องๆ ไปทำความสะอาดภาชนะของตนเอง ฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเองเช่นเดิมนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ไปสนุกกันต่อที่บ้านทรายหันษา ซึ่งภายในนี้ก็มีของเล่นเตรียมเอาไว้ให้น้องๆ ได้เล่นอย่างสนุกสนานเรียบร้อยแล้วค่ะ กิจกรรมในวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ก่อนจะกลับบ้านก็ไปล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาด แล้วมาปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการ โดยขอให้คุณครูได้กล่าวปิดกิจกรรมนะคะ
ค่ะก็อันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่ชื่อว่าพรผู้สร้างพรผู้สร้างจริงๆค่ะก็คือเป็นกิจกรรมที่ดีมากที่ว่าอ่าให้เด็กได้เรียนรู้ได้ลงมือปฏิบัติจริงได้ชิมได้สัมผัสอันนี้คือการเรียนรู้ของเด็กเล็กจริงๆเลยก็เป็นกิจกรรมเป็นสถานที่ที่ชอบเมื่อปีที่แล้วก็มาปีนี้ก็เลยต้องมาซ้ำค่ะ อ่าก็ต้องขอขอบคุณทีมงานผู้สร้างทุกคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ทางบ้านพรผู้สร้างต้องขอขอบคุณ ทางหน่วยงาน คณะคุณครู คณะน้องๆ และผู้ปกครองที่ให้โอกาสบ้านพรผู้สร้างได้ดูแลต้อนรับทุกๆท่านในวันนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะหาที่ที่ปลอดภัย และเหมาะสำหรับการพาน้องๆ นักเรียน นักศึกษา หรือคณะดูงานในช่วงวัยต่างๆ ตั้งแต่คณะเด็กๆ ไปจนถึงคณะผู้สูงอายุบ้านพรผู้สร้าง เป็นอำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์มากๆเลยล่ะค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ในเพจพรผู้สร้างนะคะ แล้วมาพบกันที่บ้านพรผู้สร้างค่ะ บ๊ายบาย